สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 36 แรงเข้าใหม่ 1 รายการครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆครับ จดทะเบียนปี 54 นะครับผม รถเครื่องเดิมๆครับ ช่วงล่างแห้งๆครับผม ก่อนอาบน้ำแต่งตัวครับผม รถเพิ่งเข้ามาถึงครับ เป็นคานบนครับด้านหน้าคานบนคานหลังเป็นผาน3ครับ เป็นผานของช่างหุยครับ เป็นรถไล่ครับผม เครื่องดีครับผมสตาร์ทติดง่ายครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโล ห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโล และห่างสี่แยกวันจันทร์7กิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงโทรมาครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม